สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็ซื้อมาแล้วนะครับ ตัว รีเลย์ คลัตช์คอมแอร์ Toyota Camry นะครับ มันหน้าตาไม่เหมือนของเดิมนะครับ ของเดิมจะเป็นสีเทา วันนี้เป็นผมไปเบิกเป็น part ของรีเลย์แตรนะครับ รู้สึกว่าจะใช่นะครับ ราคาเนี่ยถูกกว่ากันมากนะครับ ตัวนี้เบิกมาที่ศูนย์นะครับ แปดร้อยสี่สิบ บาทรวม แวต แล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นของตรงรุ่นที่เป็นรีเลย์คอมแอร์รวม แวต มันจะอยู่ประมาณ สามพัน กับ สี่ห้า บาทประมาณนั้นนะครับ นะฮะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันนะครับ ง่ายๆ เหมือนเดิม เปิดฝากล่องฟิวส์นะครับ แล้วก็ดึงตัวนี้มานี่นะสีเทาเนี่ย ดึงขึ้นนะ นี่นะครับ มันเก่ามากนะ มันมองไม่เห็นเลข part แหละ แต่ผมตั้งให้เพื่อนๆเทียบดู นี่ฮะ ขามันเหมือนกันเป๊ะเลย ขามันเหมือนกันเป๊ะเลยต่างกันแค่ตัวขนาดนะครับ ซึ่งก็สามารถใช้ทดแทนกันได้นะครับ ก็เอามาใส่เลยนะครับ เอาของใหม่ part นี้นะครับเผื่อใครจะไปเบิก เดี๋ยวให้โฟกัส part ก่อนนะเผื่อใครต้องการไปเบิกนะ นี่นะครับ แคปรูปนี้ไปได้เลยนะครับ บอกที่ศูนย์ได้เลยนะฮะนี่นะครับ ใส่ให้ตรงร่องนะครับให้แน่นเหมือนเดิมเลย แล้วก็ปิดฝานะครับ ปิดให้แน่นเดี๋ยวเราไปดูในรถกันสตาร์ทเครื่องแล้ว อ่า แอร์ติดทันทีเลยนะครับ เพราะว่าเปิดทิ้งไว้ นี่นะ พอมันปกติแล้ว อ่า ไฟ เอ ซี จะไม่กระพริบแล้วนะฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้มันกระพริบอยู่นะครับ แล้วแอร์ไม่เย็นนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาใช้งานได้ปกติแล้วสำหรับแอร์ Camry คันนี้นะครับ แต่ถ้าใครเปลี่ยนรีเลย์แล้วไม่หายนะครับ หรือว่าใครลองสลับรีเลย์กับรีเลย์ฮอนรีเลย์ที่เป็นของระบบแตรแล้วนะครับ ยังกระพริบอยู่ แนะนำให้เช็คตัวหน้าคลัตช์คอมแอร์นะครับสำหรับคันนี้ที่ผมมั่นใจว่าเป็นรีเลย์เพราะว่า คราวก่อนมันมันกระพริบมาครั้งหนึ่งแล้วไอไฟ เอ ซี ตัวนี้แล้วก็ผมเช็คแล้ว มันเป็นที่คลัตช์คอมแอร์ผมก็เปลี่ยนคลัตช์คอมแอร์มาแล้วหนึ่งครั้งนะครับของแท้ศูนย์เลย นะครับซึ่งครั้งนี้มันอยู่ๆมันก็กระพริบขึ้นมาอีกผมก็มั่นใจแน่นอนว่าเป็นรีเลย์เพราะว่า คลัตช์คอมแอร์เนี่ยผมเพิ่งเปลี่ยนมาแค่ไม่กี่เดือนนะครับยังไม่ถึงปีนะก็มั่นใจว่าเป็นรีเลย์แล้วก็เลยเบิกรีเลย์ที่เป็นรีเลย์ของระบบแตรนะครับ มาใส่แทนนะครับซึ่งมันใช้กันได้นะครับแล้วก็มีหลายๆคนในกลุ่มก็ใช้กันอยู่ นะครับผมไม่ได้ใช้เป็นคนแรกนะผมก็ดูศึกษามาจากในกลุ่ม นะครับซึ่ง ใครที่ กลัวจะพังก็สบายใจได้นะเพราะว่าเขาใช้กันมาเยอะแล้วนะครับใช้กันมาหลายคันก็ไม่มีใครพังนะครับก็สามารถเอารีเลย์แตรเนี่ยมาใส่แทน รีเลย์คอมแอร์ได้นะครับแล้วก็ราคามันถูกกว่า เพราะว่าของรีเลย์คอมแอร์ตรงรุ่นเลยเนี่ยถ้าเบิกศูนย์เนี่ยอยู่ประมาณ สามพัน รวม แวต นะครับ ถ้าเป็นรีเลย์แตรเนี่ยอยู่ประมาณแปดร้อยสี่สิบบาทนะครับผมก็เบิกศูนย์มาของแท้เลยนะของแท้เลยเบิกศูนย์มา part ก็ตามที่ผมให้ดูตอนที่ถ่ายเลยนะครับ โอเคนะครับเรียบร้อยวันนี้แอร์เย็นปกติแล้วนะครับรถกลับมาเย็นฉ่ำเหมือนเดิม นะครับสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ